พี่ครับพี่ครับ
ว่าไงน้องจอนจัด
พี่ครับไอ คนที่เป็นพระหลวงพี่อ่ะเขามาแย่งข้าวเรากินครับ
เดี๋ยวกูตีปาก
คือคนเขา เอาข้าวไปใส่บาตรหมดเขาไม่เอาข้าวมาให้ขอทานกินเลย
อะไรก็กูพาหมดละ
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นมิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งความแตกแยกแตกนอกหรือแตกใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชมไอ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 
พี่ขอทานพี่ขอทาน
อุ้ยน้องก็ด่าพี่แรงเกิน
อ๋อไม่
โอ้มึงก็ไม่ตั้งอันนี้หว่าคนพิการ
โอ้ยพี่ขอทานอยู่แถวไหนอ่ะแถวผมไม่มีข้าวกินเลยพี่
พี่อยู่แถวทองหล่อเนาะ
อ๋อผมขอไปกับพี่ได้ไหมแถวผมเขาไปเที่ยวสงกรานต์หมดไม่มีคนมาให้ข้าวผมเลย
โอ้น้องไม่เป็นไรน้องไอ้นี่ของพี่มีบริษัทไอ้นี่กำจัดขอทานอ่ะน้องแล้วแบบเขาจะเลี้ยงข้าวขอทานน้อง
อ๋อพี่เป็นลูกบริษัทเหรอเป็นคนทำงานบริษัทเหรอ
พี่บอกนะพี่เป็นประธานบริษัท
ไม่ฟังน้องพี่เป็นไอ้นี่นะประธานคนจรจัดคือพี่จะรวมคนจรจัดมาอยู่ด้วยกัน
เออโคตรเทพเลยพี่
ผมขอสมัครเข้าด้วยได้ไหม
พี่ก็จะแชร์เขาขอทานแล้วพี่ก็จะได้ตังค์รัวๆใช่ไหมนี่
ใช่พี่จะใช้เองขอทานใน
ฉลาดมากเลยพี่
อ๋อแล้วผมจะได้กินข้าวไหมถ้าผมไปสมัคร
ได้กินน้องสี่มื้อ
อ๋อข้าวนี่แบบครบ5 หมู่เลยไหม
ไปสักพักนึงก็จะไม่ได้สักมื้อ
ครบเลย5 หมู่ มีลายหมูด้วย
อย่างเช่นหมูอะไรบ้าง
หมูไม่สุกก็มี
แปลกแล้ว
แล้วเองจะเข้าไหมแค่นั้นสมาชิกคนทอนเอ้ยคนจรจัด
ผมยังไม่แน่ใจตอนนี้ผมเป็นขอทานฟรีแลนซ์แต่ว่ายังไม่มีข้าวกินเลย
ถึงเองจะเป็นคนพิการ
จัดฟรีแลนซ์ซะด้วยนี่
จำไว้
สุดยอดเลยพี่
ฟัง
ฟรีแลนซ์ซะด้วย
โอ้
เห็นไหม
พี่เป็น life coach ขอทานหรือเปล่าเนี่ยไอดอลผมเลย
แต่พี่อยากได้นะเสื้อเนี้ยไบฟอร์เด
ซื้อวีฮาโลบักโคตรเท่ เฮ้ยผมไม่ได้มีแค่เสื้อตัวนี้
มีพลัง
ผมมีตัวนึงด้วย
ไบฟอร์แดนนี่คือปั่นจักรยานหรือปั่นกระเจียวเหรอ
อุ้ยน้องปั่นกระเจียวปั่นคนเดียวน้องอย่าเอามาที่นี่เลย
ผมเห็นพ่อปั่นกระเจียว
พ่อปั่นกระเจียวกับ
อุ้ย
น้อง
อุ้ยผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษผมไปแล้วผมขอโทษพ่อ
เอ้ย
หลวงพี่
ครับว่า
พี่นี่
หลวงพี่มีข้าวก้นบาตรให้ผมกินไหมผมหิวมากเลย
โอ้โห อาตมาต้องหาไปออกไปซื้อดิอาตมาอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เอาอาตมาเลือกกินด้วยเหรออาตมาไม่ต้องให้เขาตักบาตรเหรอ
ผมอยากกอดพี่นะ
ยุคนี้ยุคสี่
ทำไมหลวงพี่โอ้ทำไม อาศัยผ้าเหลืองหรือเปล่าเนี่ย กินข้าวฟรีหรือเปล่า
อาตมาพระปลอมอยู่แล้วโยม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมจะไปฟ้องพี่ผมขนาดผมเป็นขอทานผมยังขอเขากินดีๆเลยทำไมพระถึงไปขอเขากินโดยอาศัยผ้าเหลืองได้
เผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้
ไม่เป็นไร
พี่ครับพี่ครับ
ว่าไงน้องจอนจัด
พี่ครับไอ คนที่เป็นพระหลวงพี่อ่ะเขามาแย่งข้าวเรากินครับ
เดี๋ยวกูตีปาก
คือคนเขา เอาข้าวไปใส่บาตรหมดเขาไม่เอาข้าวมาให้ขอทานกินเลย
อะไรก็กูผ่าหมดละ
เอาข้าวไปแต่ให้พระกินไม่เอาข้าวให้ขอทานกินเลย
ตามพี่มันไม่ดีแล้วน้องไม่นอนกันเหรอน้อง
อย่าว่าแต่นอนเลยพี่ผมตื่น3 ทุ่มเนี่ย
ผมต้องรีบตื่นเช้ามาหาข้าวกินแข่งกับพระพี่
พี่เพิ่งตื่นเที่ยงคืนเนี่ยน้อง
โอ้โหสุดยอดเลยพี่เอ้ยตอนแรกผมกะจะตื่นเที่ยงคืน แต่ผมต้องเข้าเวรต่อรอ
ถ้าเกิดเราตื่นสายเราจะกินข้าวไม่ทันพระนะพี่พระช่วงนี้ชอบออกมาบิณฑบาตไว
และพี่ตีปากพระไม่พระกินนะน้องทำไงได้
อุ้ยวันนั้นพี่จะบอกจะตบพระอีกหรือไม่ใช่หรอโอ้โห
วันก่อนพี่ก็โดนไป2 กระทงอ่ะ เฮีย
อ๋อทำไมพี่
เดือน12เลยเฮีย
ได้มากี่บาทนะพี่ไปลอยกระทงให้
โอ้พี่ดำอย่างเดียวดิพี่ไม่ลอยอะดิพี่แบบไป
สุดยอดเลยพี่
เขาอย่างเดียวดิน้อง
หากินแบบเดียวกับผมเลย
ใช่เนาะเขาเรียกว่า
ผมมีบ็อกเซอร์ตัวนี้ใส่ผมก็หาดิ
เขาเรียกว่า business of ไอ้นี่เลยนะ
ของผมเก็บตังค์ไม่เป็นอ่ะผมกินแต่กระทงขนมปังผมกินเลย
อันนั้นโหน่าจะทดมากเลยนะเนี่ย
ผมหิวผมก็กินเลย
พี่ไปหาผู้หญิงก่อนนะน้องแป๊บนึง
หลวงพี่ครับหลวงพี่ครับ
ว่าไงครับโยม
ผมไปตกลงกับ พี่ชายของผมเวลาวิชาของผมบอกว่าเวลาตี 5หลวงพี่อย่าเพิ่งบิณฑบาตนะครับผมจะขอข้าวคนกินก่อน
โอ้โห
โอ้โหโยม
มึงแบ่งหน้าที่กันดีมาก
จะมาทับลายมาหลวงพี่แล้วเนี่ย
มึงโอ้มึงจัดอะไรมึงจัดตารางงานยังไงวะฮะ มึงพิการแล้วมึงจัดตารางงานยังไงวะ หลวงพี่กูก็มีคิ้วหลวงพี่กูคิ้วตึม
เอาหลวงพี่อย่าเพิ่งออกมาบิณฑบาตไวไม่งั้นข้าวมันจะหมดก่อนไงครับผมต้องให้ผมกินก่อน
โยม แล้วอาตมาจะกินอะไรอ่ะ
อาตมามีกินอยู่แล้วเพราะว่ามาม่าที่วัดมีเหลืออยู่
โอ้โหมาม่าบูดทั้งนั้นน่ะคนเอามาถวายกันน่ะ
จริง
อ๋อผมขอนะครับหลวงพี่ผมไม่ได้กินข้าวมาหลายเดือนแล้ว
ไม่ต้องแดกครับ
โอ้โห นั่นก็ตายไปเผื่อให้หลวงพี่รอดเลยนะ
โอ้
เอ้าคุณลองคิดดูนะครับถ้าหลวงพี่ตายใครจะสวดมนต์ให้คุณ
จริง
โอ้
เวลาคุณตายอ่ะ
ไปจัดงานศพให้โยม
ถ้าเกิดผมไม่ตายหลวงพี่ก็ไม่ได้สวดมนต์นะครับหลวงพี่ไม่มีงานนะครับ
ใช่ไงถ้าโยมไม่ตายหลวงพี่ก็ไม่มีงานถ้าโยมตายหลวงพี่ได้งานไง
สวัสดีครับพี่ครับ
ดีครับ
พี่มีข้าวให้ผมกินนะครับผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ
ไม่มีค่ะ
พ่อแม่ผมไปเที่ยวสงกรานต์นะแล้วก็ไม่กลับบ้านเอาข้าวมาให้ผมกินหลายวันมาก ขอตังค์ก็ได้ไหมครับโอ้ใครทำอะไรเนี่ย โอ้กล้าทำร้ายคนพิการได้ลงคอคนสมัยนี้ขาผมก็ขาดเดินก็ไม่ได้ก็ยังมีคนมาทำร้าย โอ้โหเสียงหัวเราะโอ้โหสะใจเกินเสียงหัวเราะอ่ะ โอ้ไม่มีคนช่วยเหลือสักคนมีแต่คนเยาะเย้ยโอ้ร้องไห้ฆ่าตัวตายดีกว่าไปแล้วเกิดมา ขาก็ขาด กระโดดน้ำดีกว่าเนี่ยเผื่อกระโดดไปแล้วจะมีหางงอกมานางเงือก พี่ผมอยากเนี่ยผมอยากได้อันเนี้ยไอ้ลำโพงอ่ะพี่ซื้อให้ผมหน่อยดิ
ได้
ผมจะเอาไปแบบเวลาขอทานจะได้เปิดดังๆให้คนเอาตังค์มาให้ไงพี่
โอเคเรื่องก็
เฮ้ยมันน่าสนใจว่ะพี่ หัน
พี่อย่าเพิ่งตกน้ำพี่อย่าเพิ่งตกน้ำพี่อย่าเพิ่งตกน้ำ
พี่อย่าเพิ่ง
ไม่ ผมอยากลองกระโดดน้ำดูอ่ะเผื่อว่าขาผมจะงอกเป็นเหมือนนางเงือก
มันไม่ใช่น้ำอมฤตพี่มันคือน้ำ
ผมเห็นในหนังที่มันแบบเขาแบบนางเงือกกระโดดลงแล้วก็หางงอกอ่ะ
อันนั้นมันเป็นกรรมพันธุ์พี่มันอยู่ในสาร
กรรมพันธุ์ละหนึ่ง
เผื่อผมเป็นนางเงือกไงผมอยากลอง
พี่ขาพี่ก็ไม่มีนะพี่อย่าห้าวเลยนะพี่นะ
ในตัวพี่มันไม่มีปฏิกิริยาเว้ยพี่ในตัวพี่
ไงเนี่ยเขายังกระโดดน้ำแล้วกระโดดเด้งๆได้เลยผมอาจจะทำได้
เขาฝึกมาครับอันนั้นเขาฝึกมา ผม
พี่ครับขอตังค์หน่อยได้ไหมครับผมไม่มีตังค์กินข้าวครับ ขอคนละ5 บาท10 บาทได้ไหมครับ
บาทเดียวพอ
ได้ครับบาทเดียวก็ไปซื้อผมเอาไปซื้อลูกอมฮอนมากินกับข้าวได้ครับ ผมหิวมากเลยครับพ่อแม่ผมไปสงกรานต์ยังไม่กลับบ้านเลย
อ๋อมีพักพวกมาด้วย
พี่แก๊ปครับขอข้าวกินได้ไหมครับผมไม่มีข้าวกินมาหลายวันแล้วครับ
มีมัชเมลโล่หนึ่งอัน
พี่ขออาหารลูกค้าที่พี่จะไปส่งได้ไหมครับผมหิวมากๆเลย
ผมทำตกไปข้างทางเมื่อกี้เนี่ยผมขับรถล้มอ่ะ
อ๋อพี่ทำตกไว้ถนนสายไหนอ่ะผมจะไปกินผมหิวผมอดข้าวมาหลายวันแล้ว ผมขอกินได้ไหมถึงแม้มันจะหกลงพื้นแล้วผมก็จะไปกิน
ผมไม่ได้เก็บมาดิมันตกไปตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรผมจะไปตามกินกับพื้นเลยผมหิวมากๆเลยตอนนี้ ผมหิวพ่อแม่ผมไม่กลับบ้านมาหลายวันแล้วเขาไปเที่ยวสงกรานต์มา
ตรงนั้นตรงโต๊ะตรงนั้นมีอาหารอยู่อ่ะตรงโต๊ะตรงนู้นอ่ะเห็นไหม
ตรงนู้นเหรอพี่เอาเดี๋ยวผมไปกินนะพี่ขอบคุณมาก
โอเคครับ
ขอให้พี่ร่ำรวยเงินทองนะเดี๋ยวผมอวยพรให้เอาแป้งปะหน้า
ครับผมขอบคุณครับ thank you very much
ขอบคุณครับไปแล้ว